สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเช่นเคยในสำรวจธรรมชาติ on the world ทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กันที่ทวีป Antarctic ต่อนะครับ ทีมจาเล่ห้าสิบเอ็ดเพิ่งเดินทางไปถึงสถานีโชวะหลังจากผ่านการทุรกันดารมาอย่างพอสมควรนะครับแต่ว่าพอไปถึงแล้วนะครับก็ได้รับการต้อนรับจากพายุหิมะ Antarctic นะครับซึ่งก็ทำให้ทีมจาเล่ห้าสิบเอ็ดจะต้องเก็บตัวอยู่ในสถานีตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าพายุครั้งนี้จะไม่รุนแรงนักแต่พวกเราก็ต้องอยู่ในสถานีโชวะอย่างเดียวแต่หลังจากพายุสงบลงปั๊บท้องฟ้าก็จะแจ่มใสนะครับความสดชื่นก็จะกลับคืนมา ทีมจาเล่ห้าสิบซึ่งถือว่าเป็นรุ่นพี่นะครับก็ได้เชิญชวน ทีมจาเล่ห้าสิบเอ็ดออกไปสำรวจพื้นที่บริเวณสถานีโชวะนะครับซึ่งหมายกำหนดการก็จะออกไปตอนเช้าแล้วกลับมาตอนเย็นแต่ในระหว่างเส้นทางที่เดินไปนะครับเราจะพบ แหล่งทำรังวางไข่ของแพนกวินอเดลีนะครับซึ่ง สำรวจธรรมชาติตอนนี้จะนำท่านไปพบกับ แหล่งวางไข่ของเพนกวินอเดลีครับ
Antarctic rule, so penguin is not we uh, comes to uh, one meter, uh, five meter. So please don't shoot uh, people and penguin um, almost.
วันนี้นะคะเรามีโปรแกรมที่จะเดินทางไปที่เกาะมาเมจิมะค่ะ เพราะว่าจะเป็นที่แหล่งอาศัยของเพนกวินน่ะนะคะ แต่ว่าระยะทางเนี่ยจะอยู่ห่างจากโชวะเนี่ยโดยใช้การเดินเท้าไปเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมง เดินไป สอง ชั่วโมง เดินกลับ สอง ชั่วโมง แล้วก็ตอนนี้นะคะเรากำลัง brief กันอยู่ว่าเราจะไปยังไงเตรียมตัวยังไงค่ะ เพราะว่าเราออกจากเนี่ยประมาณ สิบ โมง แล้วก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งประมาณ ห้าโมงเย็นค่ะ
เช้าก่อนจะออกเดินทางหัวหน้าทีมฤดูหนาวจาเล่ห้าสิบเรียกผู้ที่จะออกเดินไปเกาะมาเมจิมาทุกคนมารวมกันเพื่อชี้แจงเส้นทางและการเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็น
片道さんじかん。
จุดหมายปลายทางของวันนี้จะอยู่ที่เกาะมาเมจิมาค่ะ ซึ่งหากดูจากแผนที่แล้วก็ไม่ไกลจากที่ตั้งของสถานีโชวะมากนัก เพียง สามถึงสี่ กิโลเมตรเท่านั้น แต่เราต้องเดินข้ามทะเลน้ำแข็งเพื่อไปให้ถึงเกาะ และยังไม่มีใครเข้าไปสำรวจพื้นที่ว่าเส้นทางที่เราจะต้องเดินผ่านไปนั้นมีปัญหาอะไรหรือไม่ จาเร่ ห้าสิบ จึงบอกให้เราเตรียมตัวให้พร้อม ทั้งเสื้อผ้าและถุงช่วยชีวิต รวมทั้งอาหารและเครื่องดื่มที่เราจะต้องเอาใส่เป้ แบกไปของใครของมันค่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมอาหารมื้อเที่ยงของเราไปน่าจะเป็นข้าวปั้นน่ะนะคะ เพราะว่าเราจะไปเที่ยงกันที่โน่น แล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งออกจากโน่นก็คือหลังบ่ายสองไปแล้วค่ะ ก็จะมีข้าวปั้นเดี๋ยวช่วยกันเตรียม
พ่อครัวได้เตรียมข้าวไว้ให้พวกเราแล้ว เราก็มาช่วยกันปั้น จะใส่ไส้อะไรก็แล้วแต่ชอบค่ะ ใครจะทานกี่ก้อนก็เตรียมไปให้พร้อม ที่สำคัญคือน้ำดื่ม ชาร้อนๆที่จะช่วยให้ร่างกายเราอุ่น และกระชุ่มกระชวยยิ่งขึ้น เราต้องแต่งตัวให้รัดกุมค่ะ และเตรียมเผื่อไปเจอลมหนาวด้วย อย่างที่เคยผ่านมาทำให้เราเห็นแล้วว่า อากาศที่นี่แปรปรวนอย่างรวดเร็ว เห็นฟ้าใสอยู่ดีๆ ก็มัวซัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ การเดินเท้าในวันนี้ แม้จะวางแผนเช้าไปเย็นกลับ เราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่เราไม่คาดฝันค่ะ
หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรเตรียมข้าวกันเรียบร้อยแล้วอะนะคะ เราก็เริ่มเตรียมตัวที่จะออกเดินทางเนี่ยค่ะ
ข้าวของทั้งหมดจะต้องเก็บไว้ในเป้ที่สะพายหลัง เราต้องเดินให้คล่องตัวที่สุดค่ะ มีบางคนเท่านั้นที่ถือไม้ยาวติดไปด้วย เพื่อไว้เช็คสภาพพื้นที่ที่เราจะเหยียบเท้าลงไป ตอนนี้เราพร้อมกันทุกคนแล้ว รอที่จะออกเดินทางค่ะ
นี่จะเป็นจาเล่ชุด ห้าสิบ นะนะคะ ที่มีประสบการณ์แล้วก็จะนำเราไปในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ มีอุปกรณ์พร้อมเลยสำหรับที่จะเดินในพื้นที่ที่เป็นน้ำแข็ง โอเค พร้อมค่ะ
เราออกจากอาคารของชุดฤดูหนาวด้วยรถยนต์ แต่ก็ย่นระยะทางให้ได้นิดหน่อย เพราะรถต้องจอดส่งพวกเราตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินเท้า
รถก็ รถก็มาส่งเราแค่ตรงนี้ แล้วที่เหลือ เดี๋ยวเราเดินไปต่อค่ะ
เส้นทางข้างหน้าจะมีสภาพอย่างไรเราเองก็นึกภาพไม่ออก เพียงแค่เห็นจากที่พี่ๆจาเร่ ห้าสิบ ได้เตรียมเชือก เตรียมสแนปลิงก์มากันขนาดนี้ ก็ต้องเผื่อใจไว้ว่าคงจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่ เราต้องออกเดินเท้ากันจากจุดนี้แล้วค่ะ หลังจากจบเบรกโฆษณาแล้วกลับมาติดตามชมกันต่ออีกสักครู่เดียวค่ะ สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ on the world โดย คาราบาวแดงสร้างคุณค่าชีวิต ท่องเที่ยวไปกับ Sea Air Land Adventure กระเป๋ากล้องตาต้นไม้พบทุกที่ที่มีช่างภาพ
วันนี้นะคะเราออกเดินทางกันไปทั้งหมดเนี่ยทั้งจาเล่ห้าสิบแล้วก็จาเล่ห้าหนึ่งเนี่ยนะคะก็ทั้งหมดสิบสามคนค่ะ
สภาพพื้นที่ในบริเวณนี้จริงๆแล้วมันก็มีลักษณะเป็นเกาะหินตั้งกระจายอยู่กลางทะเลน้ำแข็งไม่ห่างจากตัวแผ่นทวีป Antarctic แต่เรามองไม่เห็นความแตกต่างค่ะเพราะทุกพื้นที่ถูกปกคลุมด้วยแผ่นน้ำแข็งและหิมะบนผิวหน้า ช่วงที่เดินอยู่บนโขดหินซึ่งก็คือตัวเกาะเราเดินกันไปไม่ยากค่ะเพราะพื้นผิวเป็นหินแต่จะเหนื่อยก็ตรงที่ต้องปีนขึ้นที่สูงชัน เราต้องเดินขึ้นขึ้นลงลงกันตลอดเพราะปลอดภัยกว่าเดินเลียบชายหาดที่น้ำทะเลกลายเป็นน้ำแข็ง ภูมิประเทศในแถบนี้มีเกาะขนาดเล็กขนาดใหญ่เรียงรายกันตลอดแนวชายฝั่ง เราเดินกันไปสักพักก็ได้ยินเสียงร้องของสิ่งมีชีวิตบางชนิดซึ่งต่อมารุ่นพี่จาเร่ห้าสิบบอกว่า นั่นคือเสียงแพนกวินร้องหากัน แรกๆก็ได้ยินแต่เสียงร้องยังไม่เห็นตัวเจ้าของเสียงแต่พอเดินกันมาสักพักหนึ่งเราก็เห็นเจ้าของเสียงค่ะ แพนกวินสองตัวนี้คือแพนกวินอเดลีเป็นแพนกวินที่มีขนาดกลางๆค่ะ เราเห็นเขาเดินอยู่แถวนี้สองตัวเท่านั้น มันคงชวนกันออกมาหาอาหารแล้วกลับไปที่รังของมันที่น่าจะเป็นพื้นที่ของเกาะมาเมจิมาที่เรากำลังจะเดินเข้าไปค่ะ เราไม่มีเวลามาเก็บภาพแพนกวินสองตัวนี้มากนักค่ะเพราะเป้าหมายเราอยู่ที่แหล่งทำรังแหล่งใหญ่บนเกาะมาเมจิมา ที่เราจะต้องเร่งไปให้ถึงก่อน มาถึงบริเวณนี้เป็นจุดที่เราต้องเดินข้ามทะเลน้ำแข็งไปให้ถึงอีกเกาะหนึ่งที่เห็นอยู่ไกลๆ เราต้องเดินบนแผ่นน้ำแข็งที่ข้างใต้ก็คือน้ำทะเลที่มีอุณหภูมิติดลบค่ะ จาเร่ห้าสิบที่มีประสบการณ์ในพื้นที่มากกว่าพวกเราจาเร่ห้าสิบเอ็ด เขาบอกกับเราว่าเรากำลังจะลงไปเดินบนทะเลน้ำแข็งที่ยังไม่ทราบว่าสถานะของแผ่นน้ำแข็งจะรับน้ำหนักของพวกเราได้เท่าไหร่ เขาจะเดินนำหน้าและให้เราย่างเท้าไปตามรอยทางที่เขาเดิน อย่าเดินออกนอกเส้นทางค่ะ หิมะบางช่วงไม่หนาเราก็เดินง่ายแต่บางช่วงหิมะหนายิ่งตัวเราไม่สูงก้าวเท้าลงไปทีก็จมลงไปครึ่งแข้ง เอื้อจึงจับทางได้ว่าควรที่จะเดินวางเท้าทับรอยเท้าเดิมของคนที่เดินไปก่อนข้างหน้า จะทำให้เราไม่เสียแรงทิ้งน้ำหนักตัวซึ่งทำให้เราไม่เหนื่อยมากค่ะ เราผ่านทะเลน้ำแข็งในช่วงแรกมาได้อย่างปลอดภัย ตอนนี้ชักจะเริ่มคุ้นเคยกับการเดินแบบนี้แล้ว จนกระทั่งมาถึงจุดจุดหนึ่งที่พวกเราหยุดเดินกันชั่วครู่ เพราะจาเร่ห้าสิบบอกว่า นี่คือจุดที่พบร่างของจาเร่ผู้เสียชีวิตในพายุหิมะเมื่อหลายปีก่อน
ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นจุดที่พบร่างของผู้เสียชีวิตสมาชิกจาเล่ที่หายไป แล้วก็เจอร่างของเขาที่จุดนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ถือว่าเป็นจุดที่ห่างจากตัวสถานีโชวะพอสมควร แต่ว่าในช่วงที่พายุพัดจัดๆเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะได้ถูกพบหลังจากเกิดเหตุการณ์ไปแล้วเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีค่ะ โดยจาเล่รุ่นถัดๆไปอะนะคะ
วันที่จาเร่เคราะห์ร้ายผู้นี้เดินหายไปในพายุหิมะ ไม่มีใครทราบว่าเขาหายไปทางทิศไหนค่ะ จนอีกแปดปีต่อมา จึงมีผู้พบร่างของเขาตรงบริเวณนี้ ซึ่งอยู่ไกลจากสถานีโชวะ ขนาดเราเดินในสภาพอากาศปกติก็เกือบหนึ่งชั่วโมงครึ่งจึงจะมาถึงจุดนี้ แต่การเดินอย่างมองไม่เห็นทิศทาง ท่ามกลางพายุหิมะที่ลมแรงและหนาวเหน็บมาได้ถึงจุดนี้เขาคงทรมานไม่น้อยค่ะ จาเร่รุ่นน้องตระหนักดีถึงความสูญเสียในครั้งนี้ วันนี้พวกเขาจึงถือโอกาสเดินทางผ่านมาในพื้นที่ นำอาหารและเครื่องดื่ม มาจุดธูปส่งไปให้ ดวงวิญญาณของเขาให้ได้รับรู้
เราเดินกันมาชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ เพิ่งมองเห็นเกาะมิมาจิมะ เกาะที่เป็นแหล่งที่อาศัยอยู่ของเพนกวินอเดลี่ค่ะ อยู่ด้านหน้า
เหลือระยะทางอีกไม่ไกล เราเห็นเกาะมาเมจิมาอยู่ข้างหน้า แต่พวกเราตัดสินใจกันว่าจะทานอาหารเที่ยงกันให้เสร็จที่นี่ ก่อนที่จะเดินข้ามทะเลน้ำแข็งเข้าไปที่เกาะมาเมจิมาค่ะ พักเบรกกันสักครู่ แล้วกลับมาข้ามไปที่เกาะมาเมจิมา แหล่งทำรังวางไข่ของเพนกวินอเดลีค่ะสนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ on the world โดย คาราบาวแดงสร้างคุณค่าชีวิต ท่องเที่ยวไปกับ Sea Air Land Adventure กระเป๋ากล้องตาต้นไม้พบทุกที่ที่มีช่างภาพ
เกาะที่เห็นอยู่ด้านหลังเอื้อยเนี่ยนะคะ คือเกาะที่เรียกว่ามาเมจิมะค่ะ จะเป็นเกาะที่เป็นแหล่งอาศัยของนกเพนกวินอเดลี่ค่ะ เขาจะเป็นแหล่งทำรังอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะเดินกันไปที่นี่ ก็น่าจะใช้เวลาอีกสัก นิดนึงคงไม่ไกลแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เราจะต้องเดินผ่าน ส่วนที่เป็นทะเลค่ะ มันจะเป็นทะเล ที่เป็นน้ำแข็ง เพราะฉะนั้น เราต้องเดินตามคนที่นำหน้าเราอยู่ข้างหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปที่เกาะมาเมจิมา เกาะที่เห็นอยู่ด้านหน้า ด้านซ้ายมือนะคะ คือที่เป็นแหล่งอาศัยของเพนกวิน
เจออเดลีสองตัวมายืนรับแขกก็ใจชื้นค่ะ ข้างหน้าเราอีกไม่ไกล จะมีแพนกวินอเดลีฝูงใหญ่อยู่ที่นั่น
มองเห็นเพนกวินเยอะแยะเลย แต่ยังไกลอยู่ ตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าเกาะมาเมจิมาค่ะ มาเมจิมาเนี่ยจะเป็นเกาะที่เป็นแหล่งอาศัยของเพนกวินน่ะนะคะ เนี่ยมาตัวนึงใกล้ๆเราละ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ จะเป็น ที่เพนกวินอเดลี่เขาอาศัยอยู่เนี่ย ตรงนี้จะเป็นรังใหญ่ของเขารังหนึ่งที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ของโชวะ station เนี่ยนะคะ เราจะมีเวลา อยู่ที่นี่หนึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพแล้วก็ ดูว่า เขาทำอะไร เขาทำรังมีลูกวางไข่หรืออะไรบ้างหรือเปล่าค่ะ
อเดลีนั้นเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาตามชื่อของภรรยานักสำรวจขั้วโลกใต้ชาวฝรั่งเศส แพนกวินอเดลีเป็นแพนกวินขนาดกลาง มีความสูงประมาณ สี่สิบหกถึงเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สามจุดหกถึงหก กิโลกรัมค่ะ ลักษณะเด่นของเขาคือรอบดวงตามีวงกลมสีขาวคล้ายวงแหวน และมีขนหางที่ยาวกว่าแพนกวินชนิดอื่นๆ
พอเราเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเพนกวินเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีลูกอยู่ใต้ฝ่าเท้าทั้งนั้นเลย แสดงว่าเป็นเป็นช่วงฤดูที่เขากำลังฟักลูกกันนะคะ เป็นดูแลลูกอยู่ บางรังเนี่ยก็จะมีลูกเพนกวินอยู่สองตัว บางรังก็ตัวหนึ่ง แต่ว่าที่เอสังเกตเห็นก็คือเขาจะเอาก้อนหินเม็ดเล็กๆเนี่ยนะคะมาทำเป็นรังเป็นพื้นรังของเขาค่ะ
เพนกวินซึ่งอาศัยอยู่ในทวีป Antarctic กำลังได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อน ซึ่งทำให้พวกมันสูญเสียพื้นที่สร้างรังเพื่อวางไข่และเลี้ยงดูลูกน้อย ขาดแคลนอาหารจากน้ำแข็งละลาย และการจับปลามากเกินไปของมนุษย์ อีกทั้งการละลายของแผ่นน้ำแข็ง ทำให้จำนวนตัวเคย ซึ่งเป็นสัตว์ทะเลลักษณะคล้ายกุ้งแต่ตัวเล็กกว่า และเป็นอาหารหลักของแพนกวินลดลงค่ะ พวกมันต้องเผชิญกับภาวะขาดอาหาร ซึ่งทำให้ลูกๆต้องตายไปเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นความชื้นในชั้นบรรยากาศที่เพิ่มมากขึ้น จากการระเหยของน้ำทะเล เพราะอุณหภูมิที่สูงขึ้น จะทำให้หิมะตกมากขึ้น และจะส่งผลกระทบต่อแพนกวินอเดลี ซึ่งธรรมชาติของพวกมันจะวางไข่ และเลี้ยงดูลูกน้อยบนก้อนหิน ซึ่งไม่มีน้ำแข็งหรือหิมะปกคลุมค่ะ เพื่อให้เข้าใจพฤติกรรมของแพนกวินอเดลี ยูกิ วาตานาเบะ จาเร่รุ่นก่อนหน้านี้ได้ทำการติดกล้องขนาดเล็กที่บริเวณด้านหลังของแพนกวินอเดลีที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ จากภาพจะเห็นว่าขณะที่ตัวเคยพยายามว่ายน้ำหนีแพนกวินสุดชีวิต แต่มันก็ไม่สามารถหนีรอดความเร็วและปราดเปรียวของแพนกวินได้ นอกจากนี้นายวาตานาเบะยังพบว่าแพนกวินอเดลีจะล่าเหยื่อแบบทีละตัว โดยพวกมันสามารถจับเคยได้เร็วถึงสองตัวต่อวินาที ซึ่งเขาคิดว่าการที่พวกมันว่ายน้ำและล่าเหยื่อได้อย่างรวดเร็วนี่เองค่ะ ที่เป็นเหตุผลให้พวกมันไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลารอกินเหยื่อคราวละมากๆ การศึกษาพฤติกรรมการล่าเหยื่อของแพนกวินอเดลีในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้ทราบถึงสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของพวกมัน เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ได้หาวิธีอนุรักษ์แพนกวินสายพันธุ์นี้ ที่กำลังประสบกับปัญหาพื้นที่อยู่อาศัยลดลง เนื่องจากสภาวะโลกร้อน อีกไม่กี่วัน ฤดูหนาวก็จะเข้ามาปกคลุมพื้นที่แหล่งทำรังวางไข่ของแพนกวินอเดลี บนเกาะมาเมจิมาและทั้งทวีป Antarctic เราหวังว่าลูกแพนกวินที่เราเห็นในวันนี้จะรอดเติบโต และสร้างอาณาจักรแพนกวินอเดลีให้ยิ่งใหญ่มากขึ้น บนทวีป Antarctic ค่ะ
อาณาจักรของเพนกวินอเดลีบนเกาะมาเมจิมาแห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ เพนกวินเหล่านี้นะครับจะต้องอาศัยอยู่ที่นี่ มา ไม่รู้กี่ชั่วอายุของของพวกเขาแล้วก็ยังจะอยู่เช่นนี้ ตลอดไปอย่างโดดเดี่ยวซึ่งห่างไกลจากพวกเรานะครับซึ่งเป็นพี่น้องบนโลกเนี่ยนะครับหลายพันไมล์นะครับ พวกเขา อยู่แต่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนะครับของสภาพสิ่งแวดล้อมซึ่งเกิดโดยน้ำมือของมนุษย์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่กระทบไปถึงพวกเขาเหล่านั้นชีวิตเหล่านั้นจะยังคงยืนยาวได้ต่อไปแค่ไหนนะครับก็ขึ้นอยู่กับพวกเรามนุษย์ซึ่งจะต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับช่วยกันทำคนละเล็กคนละน้อยนะครับเพื่อที่จะ ดำรงเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตร่วมร่วมโลกกับมนุษย์นะครับอันนี้ก็คือ จุดมุ่งหมายของสำรวจธรรมชาติที่ทำรายการเพื่อที่จะให้ผู้คนตระหนักดีถึง ภารกิจร่วมกันของมวลมนุษยชาติที่จะดูแลสิ่งแวดล้อม ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ผมก็อยากขอเชิญชวนน้องๆในระดับประถมศึกษานะครับ คือผมได้ตั้งโครงการตำบลของหนู เรามาดูกันซิว่าน้องๆจะเขียนเรียงความได้เก่งขนาดไหน ช่วยกันเขียนเรียงความในหัวข้อที่ว่า ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตในตำบลของหนูนะครับ ติดตามรายละเอียดและประกาศผลได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คาราบาว ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash ตำบลของหนู อย่าลืมส่งมาเพราะว่าจะมีทุนการศึกษาให้นะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ